Dang Ladda channel สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาเพาะบัวแดงกันค่ะ อันนี้เป็นบัวแดงที่เราเพาะเองที่บ้านนะคะ เกตเรียบร้อย เอามาจิ้มน้ำพริกแซ่บมากๆ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ บัวแดงที่เราได้มานะคะ หัวใหญ่ๆ แบบนี้เลยค่ะ ซื้อมาถุงละ 25 บาท เป็นการลองเพาะครั้งแรกนะคะ เราไม่รู้ว่าผลจะออกมายังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ บัวแดงเนี่ยหัวจะอยู่ในน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีขี้โคลนมีขี้ดิน เราต้องทำการล้างให้สะอาดก่อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ หัวใหญ่ๆ แบบนี้เลยค่ะ ล้างน้ำหลายๆ รอบเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยบัวแดงนะคะ เราจะทำการเพาะในโอ่งนะคะ เป็นโอ่งมังกรหรือว่าเป็นถังอะไรก็ได้ค่ะ ที่มีฝาปิด ของเราไม่มีนะคะ เราใช้เป็นถังพลาสติก ซึ่งได้มาจากการจับฉลากมาค่ะ แล้วก็ต้องมีฝาปิดด้วยนะคะ ใส่น้ำเข้าไปให้ท่วมๆ หัวบัวแดงของเราเลยค่ะ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในที่ที่แดดส่องไม่ถึงนะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่ผ่านไปประมาณ 5 วันค่ะ น้ำจะมีกลิ่นหน่อยนะคะ อันนี้เราทำการเทน้ำเปลี่ยนน้ำออกไป บัวแดงของเราเริ่มงอกแล้วค่ะ ตื่นเต้นมากเลย วันแรก อันนี้เป็นการทำครั้งแรกนะคะ ก็จะตื่นเต้นนะคะ นี่เลยค่ะ งอกแบบนี้เราทำการเติมน้ำเข้าไปใหม่เลยค่ะ เติมเข้าไปให้ท่วมๆ เลยนะคะ แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าท่านอื่นๆ เนี่ยเขาเปลี่ยนน้ำบ่อยไหม แต่ของเราเราว่ามันมีกลิ่นนะคะ เราก็เลยทำการเปลี่ยนน้ำ ดูสิคะ หัวบัวแดงของเรางอกยาวๆ แบบนี้เลยค่ะ กำลังเริ่ม ดูสิคะ เยอะแยะไปหมดเลย ดูหัวนี้ออกเยอะมากค่ะ ใส่น้ำเข้าไปท่วมๆ เต็มๆ เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ 5 วัน เราจะมาทำการเปลี่ยนน้ำ แล้วก็มาทำการเทน้ำแล้วก็เปลี่ยนน้ำออกบ่อยๆ เลยนะคะ เพื่อไม่ให้บัวแดงของเรามีกลิ่นค่ะ เรียบร้อยผ่านไปเป็นเดือนนะคะ จำวันไม่ได้แน่นอน บัวแดงของเราเริ่มยาวพอได้กินแล้วค่ะ นี่ค่ะ ยาวๆ แบบนี้เลยนะคะ สวยมาก อันนี้นะคะไม่ได้แดงมาก เพราะว่าอาจจะเป็นจากฝาปิดของเราปิดไม่ค่อยสนิทดีนะคะ บัวแดงของเราถ้าเขาปิดฝาแน่นๆ นะคะ บัวแดงจะแดง สวยงามมาก เสร็จเรียบร้อย เราได้เก็บมาชิมไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ส่วนที่เหลือบัวแดงของเรา นี่เลยค่ะ ยาวๆ แบบนี้เลยค่ะ เราคิดว่าขนาดนี้น่าจะกำลังเอาไปจิ้มน้ำพริกอร่อย เมื่อวานทดลองจิ้มไปแล้วรอบหนึ่ง แซ่บมาก เราทำการเด็ดบัวแดงนะคะ แล้วก็เราจะลองนะคะ เราคิดว่าบัวแดงนะคะ น่าจะงอกอีกค่ะ เราจะเอาส่วนที่เหลือนะคะ หัวบัวส่วนที่เหลือเนี่ย ไปทำการเพาะต่อค่ะ คิดว่าน่าจะงอกนะคะ หรือท่านผู้รู้สามารถบอกได้นะคะว่า เอ๊ะ มันจะงอกเป็นครั้งที่สองอีกไหมเนาะ หรือมันออกแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอาบัวแดงของเราไปเพาะต่อในโอ่งมังกรใบเดิมของเราเลยค่ะ ใส่หัวบัวแดงเข้าไป แล้วก็มาทำการเปลี่ยนน้ำ ปิดฝาให้สนิท และเรามารอรับชมตอนต่อไปกันนะคะว่าบัวแดงของเราจะงามเหมือนการเพาะครั้งที่หนึ่งไหม ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ Dang Ladda channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ